วันนี้เราทีมงานศาสตราอุบลโซลาร์เซลล์นะครับ เราอยู่ที่อำเภอ โขงเจียมนะครับ บ้าน ดงแถบนะครับ รอยต่อดงแถบกับนาบัวนี่แหละครับ ก็เป็นโซนที่ทำเกษตรนะครับ ใช้โซลาร์เซลล์เป็นพลังงานหลักนะครับ วันนี้เรามา ที่เห็นด้านหลังเนี่ยเป็น โพลีสามร้อยห้าสิบวัตต์ half cut cell นะครับ ของซันฟรี สองแผงนะครับ เดี๋ยวไปดูน้ำกับทีมงานนะครับ เดี๋ยวกำลังติดตั้ง เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ ทีมงานเข้ามาติดตั้งกันตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะครับ ผมก็ไปหลายที่นะครับเพิ่งเข้ามาถึงนะครับ
อืม ว่าสิส่งเคมอยู่เหรอมัน
มาแล้วนะครับ น้ำ ปั๊มหกร้อยวัตต์นะครับ หนึ่งจุดห้า นิ้ว ย้อนท่อจังเม็ดเฮ้ยพวกนี้
เงินทอจาก เทคนิค
เจ็ดท่อน
เทคทอน
ลงท่อไปเจ็ดท่อนยี่สิบแปดเมตรนะครับ เป็นบ่อห้านิ้ว น้ำออกมานี่ใสเลย หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ ตัวเดิมนี่ใช้ไอ้เจ็ตคู่อยู่นะครับ ใช้เครื่องเบนซิน
รอบไม่ใช่งาน
เดี๋ยวก็มา
ฮะ
โอเคอยู่นะ น้ำประมาณนี้เนาะ แผง แผงอยู่ตรงที่ช่างยืนนะครับ สามร้อยห้าสิบวัตต์โพลี สองแผงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูแผงทีเดียวเดี๋ยวชมน้ำไปก่อนนะครับ อันนี้ตัวตัวแผ่นนะครับ นี่สองแผงนะครับ สามร้อยห้าสิบวัตต์โพลีนะครับ half cut cell เหมือนกันนะครับ ของซันฟรีเนาะตัวนี้ อ่าสามร้อยห้าสิบซันฟรีนะครับ ก็เป็นแผงอีกแผงหนึ่งที่ไฟดีนะครับ ไฟดีตัวนี้แนะนำเลยนะครับ ร้านเราใช้มาสิบปี นะครับสำหรับแผงยี่ห้อนี้ นี่หน้าแผง โพลีนะครับ เซลล์เขาจะออกสีฟ้าๆนะครับ ครับ ไล่น้ำอยู่ฝั่งนู้นนอกบ่อบาดาลก็ห่างจากแผงนี้ประมาณสัก สิบ สิบ สิบเมตรได้อยู่นะครับ จากตรงนู้นมานะครับ สวนทุเรียนเลยนะครับ ทุเรียนประมาณห้าปีนะครับ ต้นใหญ่แล้วนะครับ งานตู้เราก็เข้าเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอเก็บสาย สายตัวนี้ต้องลอยนะครับ เพราะมันอยู่ไกลจากบ่อมากนะครับ
ที่มันสิ มาน่าอยู่ในผลละ
ถ้าเราฝังเนื่องจากเป็นพื้นที่เกษตรนะครับ เดี๋ยวโดนจอบโดนเสียมอันตรายนะครับ เดี๋ยวจะลอย
เอามันนี้มันโผล่ได้แทน
ใช้เสาค้ำลอยไปนะครับ
ตามมัน
ส่วนทางนี้ก็จะเป็นสวนยางนะครับร่มก็ น่าจะได้ถึงประมาณ สี่โมงเย็นนะครับร่มสวนยางตัวนี้จะมาถึงแผงนะครับ ช่วงนั้นก็เป็นการพักปั๊มไปนะครับเพราะพื้นที่มัน ประมาณนี้แหละ จำกัด นิดนึงนะครับ ต้นไม้เยอะ
มันออกมาได้
งานติดตั้งวันนี้นะครับ ที่สวนทุเรียนอำเภอโขงเจียมนะครับ บ้านดงแถบก็ จบเรียบร้อยนะครับ จบเรียบร้อยเลยนะครับ ต้นทุเรียน นะ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า นะครับ ศาสตราอุบลโซลาร์เซลล์นะครับ งานติดตั้งคุณภาพนะครับ บริการหลังการขายมีทีมงานเขาดูแลให้ตลอดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ เอส ซี นะครับ ทาง ดงแถบนะครับ ที่ติดต่อติดตั้งกันเป็นประจำเรื่อยมานะครับ